ดูระบบการขับขี่อัตโนมัติของทาง MG นะครับ ตอนนี้ผมเปิดระบบขับขี่อัตโนมัติอยู่นะครับ ผมไม่ได้จับพวงมาลัยแล้วดูนะครับ ถนนเป็นเส้นโค้งนะครับ มันก็สามารถที่จะเบี่ยงไปตามถนนพร้อมรักษาระยะให้อยู่กึ่งกลางเลนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเนมนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายนะครับของบริษัท MG AS Group สุรินทร์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า MG HS นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะกลับบ้านนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ ที่จะอธิบายฟังก์ชันนะครับ หรือว่าระบบความปลอดภัย เป็นเกี่ยวกับระบบการขับขี่อัตโนมัตินะครับ หรือว่าที่ MG เรียกว่าระบบ ADAS นะครับ เป็นระบบการขับขี่ ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับ ระบบ ADAS เนี่ยถูกทำงานนะครับจากองค์ประกอบหรือว่าส่วนประกอบหลักๆเนี่ยคือ 3 ส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกก็คือกล้องหน้ารถ อย่างที่2นะครับก็คือ เรดาร์ เรดาร์หน้ารถ อย่างที่ 3 ก็คือเซ็นเซอร์หลังรถนะครับ เซ็นเซอร์พร้อมเรดาร์หลังรถ เป็นส่วนประกอบหลักๆ ในการทำงานของระบบ ADAS ทั้งหมดเลย 3 ส่วนนะครับ แล้วระบบ ADAS เนี่ยมันดียังไงนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้าง การทำงานทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ฟังว่ามันทำงานกันยังไง อย่างแรกเลยที่เราต้องรู้นะครับ ระบบ ADAS ประกอบด้วยระบบหลักๆนะครับ 3 ระบบ อย่างแรกนะครับ ระบบ LAS นะครับ Lane Assist System นะครับ อย่างที่2นะครับก็คือ FDA Front Right นะครับ Assist อย่างที่ 3 ก็คือ RDA นะครับ Rear Right Assist อย่างหลักๆก็คือจะมี 3 ระบบหลักๆดีกว่า 3 ระบบหลักๆ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ LAS FDA นะครับ แล้วก็ RDA นะครับ เรามาดูกันที่ระบบแรกกันเลยนะครับ ระบบแรกก็คือ LAS Lane Assist System นะครับ เป็นระบบที่ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเส้นทางจราจร เมื่อไหร่ก็ตามที่รถเบี่ยงออกนอกเลน ระบบพวกนี้ก็จะช่วยในการขับขี่ของเรานะครับทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นทำให้การเดินทางของเราปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ระบบ LAS เนี่ยจะทำงานยังไงก็คือกล้องหน้ารถจะค้นหาเส้นช่องทางจราจรให้นะครับ เส้นจราจรและก็รักษารถให้อยู่ในเลน โดย LAS จะถูกทำงานผสมผสานกันกับ3ระบบ ระบบแรกก็คือ LDW นะครับ Lane Departure Warning Lane Departure Warning นี่คือทำงานยังไง เมื่อไรก็ตามนะครับที่รถกำลังจะเบี่ยงออกนอกเลน มันก็จะมีเสียงเตือนให้เรา และก็พร้อมกับสั่นที่พวงมาลัย และแสดงบนหน้าจอพร้อมๆกันนะครับ เป็นการเตือนทั้งหมด 3 ช่องทางเลย ระบบต่อไปนะครับก็คือ LDP Lane Departure Prevention นะครับ ระบบนี้ก็คือระบบช่วยถ้าหากว่ารถเบี่ยงออกนอกเลนเมื่อไหร่ ระบบนี้ก็จะช่วยปรับองศาพวงมาลัยดึงรถกลับมาให้อยู่ในเลนนะครับ ระบบต่อไปก็คือ Lane Keep Assist ระบบนี้ก็จะทำงานผสมผสานกับ 2 ระบบแรกที่ผมบอกไป ก็คือเป็นระบบที่ช่วยรักษารถให้อยู่กึ่งกลางเลนนะครับ ไม่ใช่ว่ากินไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับตอนนี้ผมเอามือออกจากพวงมาลัยแล้ว ระบบ Lane Keep Assist เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนให้เราเมื่อเราเอามือออกจากพวงมาลัยเป็นระยะเวลานานนะครับ ป้องกันการหลับในหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ก็จะช่วยแจ้งเตือนให้เราเพื่อความปลอดภัยมากขึ้นบนท้องถนนนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแตะพวงมาลัยนิดนึงเสียงแจ้งเตือนนี้ก็จะหายไปนะครับ 3 ระบบนี้ก็จะทำงานผสมผสานกันเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้น เรามาดูในส่วนของระบบต่อไปเลยนะครับ ก็คือระบบ FDA ระบบ FDA ก็คือ Front Right Assist นะครับ เป็นระบบที่ทำงานจากการประมวลผลของเรดาร์หน้ารถซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นการประมวลผลและช่วยปรับรถหรือเพิ่มความเร็ว ตามสภาวะการจราจรของด้านหน้ารถนะครับ อย่างเช่นว่ามีรถปาดเข้ามา ตัวนี้ก็จะลดความเร็วพร้อมกับเบรกรถให้อัตโนมัตินะครับ ระบบ FDA เนี่ยจะถูกผสมผสานการทำงานทั้งหมด 4 ระบบย่อยด้วยกันนะครับ ระบบแรกก็คือ ISC แต่ ISC เนี่ยเป็นระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ จะเป็นการประมวลผลของเป็นการประมวลผลจากกล้องหน้ารถซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นการประมวลผลถ้าเกิดว่ามีรถ วิ่งสวนทางเข้ามา ก็จะปิดไฟสูงให้อัตโนมัติ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ด้านหน้าไม่มีรถอยู่นะครับ ก็จะเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติ ตัวนี้เป็นระบบ ISC ระบบต่อไปนะครับก็คือระบบ FCW ระบบนี้ก็จะช่วยแจ้งเตือนนะครับ เมื่อเสี่ยงต่อการชนรถยนต์คันด้านหน้านะครับ เป็นการทำงานจากระบบเรดาร์หน้ารถยนต์นะครับ ตรวจระยะห่างของรถยนต์คันด้านหน้า ซึ่งระยะห่างจากรถของเราไปยังรถยนต์ข้างหน้าเนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ทั้งหมด 3 ระบบด้วยกันนะครับ ว่าเราอยากได้ระยะห่าง น้อยปานกลางหรือว่าห่างมากหน่อยนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ เมื่อรถใกล้ที่จะ มีความเสี่ยงที่จะชนกับรถยนต์คันด้านหน้า ก็จะมีระบบการแจ้งเตือนให้เราทราบนะครับ พร้อมกับเบรกให้เนาะเป็นระบบที่ ช่วยในความปลอดภัยทำให้เรารู้สึกปลอดภัยบนท้องถนนมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ระบบต่อไปก็คือระบบ Adaptive Cruise Control เป็นระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเด่นที่หลาย ๆ คนพูดถึงในรถ MG HS ของเรานะครับ ระบบช่วยควบคุมความเร็วแบบแปรผันเป็นยังไง เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราล็อกความเร็วปั๊บ แล้วคราวนี้รถคันข้างหน้าเบรก รถของเราก็จะเบรกตามรถคันข้างหน้านะครับ จนถึงจุดหยุดนิ่งเลย ระบบต่อไปนะครับก็คือระบบ TJA นะครับ ระบบนี้ก็จะเป็นการทำงานผสมผสานกันระหว่าง Adaptive Cruise Control กับ LKA นะครับ Adaptive Cruise Control เนี่ยก็จะใช้เรดาร์หน้ารถในการรักษาระยะห่าง ระหว่างรถคันหน้ากับรถของเรา ในส่วนของ LKA นี่ก็จะช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ เป็นการทำงานผสมผสานกันทั้งหมด 4 ระบบนะครับ ถ้ารวม LKA ไปด้วยก็เป็น 5 ระบบ สำหรับระบบต่อไปนะครับก็คือระบบ RDA Rear Drive Assist นะครับ เป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ในส่วนของด้านหลังนะครับ และก็ด้านข้าง ระบบจะช่วยป้องกันอุบัติเหตุจากมุมอับสายตานะครับ เป็นการทำงานที่มาจากระบบเรดาร์และระบบเซ็นเซอร์จากด้านท้ายรถนั่นเองนะครับ ระบบ RDA จะมีระบบย่อยอีก 4 ระบบที่ทำงานผสมผสานกัน ระบบแรกก็คือระบบ Blind Spot นะครับ BSD เป็นระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาเมื่อไหร่ก็ตามที่มีรถแซงเรามาจากด้านหลังนะครับ เราก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเรามองจากกระจกข้าง หรือบางทีเราอาจจะเปลี่ยนเลน โดยที่ไม่ทันได้มองระบบ Blind Spot เนี่ยก็จะแจ้งเตือนให้เราทราบนะครับ ก็ถือว่าช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้ ระบบต่อไปนะครับก็คือ LCA เป็นระบบ Lane Change Assist นะครับ เป็นระบบที่ช่วยแจ้งเตือนเมื่อเราต้องการที่จะเปลี่ยนเลน สมมุติว่าตอนนี้เราต้องการที่จะเปลี่ยนเลนไปทางด้านขวา แล้วเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เปิดไฟเลี้ยวปั๊บ เซ็นเซอร์พร้อมเรดาร์ด้านท้ายรถก็จะเป็นการประมวลผลให้เราแล้วว่า มีรถมาด้านข้างของเราไหมนะครับ หรือว่ามีความเสี่ยงต่อการชนจากรถคันด้านหลังหรือเปล่า ระบบต่อไปนะครับก็คือระบบ RCTA เป็นระบบช่วยแจ้งเตือนขณะถอยหลังนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามอย่างเช่นว่าเราจอดรถอยู่ในซอง แล้วเราต้องการที่จะถอยหลัง ถ้าเกิดว่ามีรถ วิ่งมาจากด้านหลังของเราบางทีเรามองไม่เห็นนะครับ ก็จะมีระบบ RCTA นี่แหละ ที่จะช่วยแจ้งเตือนให้เรารู้ว่า มีความเสี่ยงที่จะชนกับรถคันด้านหลัง นะครับ ในส่วนของระบบต่อไปก็คือระบบ Door Open Warning นะครับ หรือว่าระบบ DOW ก็คือระบบที่ช่วยแจ้งเตือนก่อนการเปิดประตูนะครับ ระบบนี้ก็จะทำงานต่อเมื่อรถจอดสนิท นะครับ และมีรถมาจากด้านข้างหรือว่าด้านหลังเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีรถมาจากด้านข้างหรือด้านหลัง ระบบก็ทำการแจ้งเตือนเพื่อที่เราจะได้รู้ตัวนะครับ บางทีเราอาจจะเผลอเลอเปิดประตูโดยที่ไม่ทันได้มองนะครับ ก็ยังดีที่มีระบบนี้ระบบ DOW นะครับ มาช่วยแจ้งเตือนให้เราทราบเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ ระบบก็จะทำงานจับรัศมีนะครับ จับเรดาร์ก็จะจับรถยนต์ที่จะวิ่งมาจากด้านหลังนั่นแหละ ในความเร็วที่เกิน 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระบบพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นระบบ 11 ระบบ ย่อยนะครับที่ผมมาอธิบายให้ฟังเป็นแค่ 11 ระบบในส่วนของ MGSS ซึ่ง MGSS ของเรานี่ก็มีระบบความปลอดภัยทั้งหมด 25 ระบบเลยนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยผมถือว่าอัดแน่นมาแบบ เต็มๆแล้วนะครับ ในราคารถแค่ 1 ล้านบาท 1 ล้านบาทให้ระบบความปลอดภัยมาขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากๆ ผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองขับนะครับว่า ในราคาแค่นี้กับระบบความปลอดภัยขนาดนี้ feeling การขับขี่ขนาดนี้นะครับ อยากให้ลูกค้าลองตัดสินใจมาทดลองขับกับเราดูนะครับว่าถูกใจไหมชอบไหม ถ้าเกิดไม่ชอบไม่เป็นไรครับ เงินอยู่กับมือของทุกคน เราจะเลือกซื้อรถยนต์ยี่ห้อไหนก็ได้ จะเลือกซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ก็อยากให้มาทดลองขับดูเพื่อเปรียบเทียบความคุ้มค่าดูว่าสิ่งที่ MGSS ให้เราเนี่ย คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปไหมนะครับ อย่าลืมนะครับฝากด้วยสำหรับ MGSS และก็ AS MG Surin นะครับ สนใจรถ MG ทุกรุ่นสามารถโทรสอบถามได้ที่ 091 นะครับ 792 6345 นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ